สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวอีสานพาเฮงครับผมเนาะเอาวันนี้แอดมินเดินทางมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายสำหรับ เซียนขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจะฟันตัวใด บนเป็นบนล่างเป็นล่างเอางวดนี้ มาพร้อม ชุดเม็ดเดียว ลับเกาหลีขาดปั้ดครับผมเนาะมาเลยพี่น้องมาแล้วมาแล้วให้ด่วนก่อนออก ถ้าใครเลื่อนผ่าน ถือว่าพลาดครับผมสำหรับงวดนี้ เม็ดเดียวจริงๆครับผมเป็นตัวใดไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันครับ
หนึ่ง
อ่า
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางสิเปลี่ยนบ่สิเป็นจังได
อ่าจะมาตัวไหน
นะ อ่า แต่ว่าต้องเมืองดีๆเด้อพี่น้องเด้อแตกเป็นแตกสำหรับขาดปัด
อืม อืม
อ่า มีเขามีหลุดนะ
อืม
มึกแต่ว่าแนวทางลาวพัฒนา เอฟซี
อืมอืม
ให้เองว่าให้หนึ่งเก้า
อ่า
ออกศูนย์เก้าอีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวตามเดียว
อ่า
หลายรอบแล้ว
อ่า
เดี๋ยวตามเดียว
เอาวันนี้ก็เอามื้อนี้มาตามรัฐบาลไทย
อ่าคลิปนี้แนวทาง
อ่า
รัฐบาลไทย
โค้งสุดท้ายพี่น้องเนาะ
เป็นโค้งสุดท้าย
หลังจากข้างหายันพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ลืมเรียกเพิ่น
ค่ะ
อ่าเพิ่นให้มาตองวัดกับมี ก็คือสิเห็นกันละละแต่ว่ามื้อนี้ก็คือ จะมาตามโค้งสุดท้ายอ่าจะมีตัวใดเพิ่มเติม อ่าเด็ดเด็ดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ เนาะ สำหรับ อ่าลับเกาหลีรอได้พี่น้องเด้อ
แรงแรงแรง
อ่ะ อืม
รอตอนเย็น
อืม
อ่าลับเกาหลีตัวเดียวเม็ดเดียว
เป๊ะให้ตัวได้เลยล่ะ
งวดที่ผ่านมาหกสี่สี่หก
อันนี้บอก
นี่ นี่ล่างนี่บน
โอ้สามตัวเน้นๆเลย
อ่า
เอาบ่หลายหางพี่น้องบ่หลายเก็บข้อเพิ่นว่า
บนสามล่างล่าง
บนสามล่างสามหางนะฮะงบน้อยโอ้มากแปลกเว้ย
อ่า อืมเอาสำหรับลับเกาหลี
อ่ะโอ้
ตอนเย็น
อ่าชุดชุดรับเกาหลีเลยพี่น้องรับ
อ่า อ่า
รับขาดปัดเพิ่นนี่แหละ
ลับเกาหลีขาดปั้ด
อ่าบ่แม่นมีรับขาดปัดพร้อมรอบนี่
อ่า อ่า
รับขาดปัดก็ปล่อยไปแล้วนะ
อ่า
อ่าปล่อยแบบลับๆเลยพี่น้องมีผู้ใดเห็นไปไปบุ
เออ
นี่มันเครื่องมือ
อ่า
อ่า
นะ
แล้วก็ลับเกาหลีงวดว่าขาดเพิ่นให้หกสี่
อ่า เอฟ ซี ก็ถ้ารอมึง รับ
เอางวดนี้ก็รอน้ำกัน
ไม่แรงไม่แรงไม่แรงเลย
อ่าตอน
ซื้อว่ารับเกาหลีขาดปัดพี่น้อง
ครับ
นะ ที่ว่าหกสี่แตกน่ะสี่หกหกสี่เม็ดเดียว
อ่า เพิ่นจะให้ตัวใดกดติดตามไว้เลย
บางที่เพิ่นก็บางที่เพิ่นก็ให้มาสามตัวดิพี่น้องบางที่ก็ให้มาสองตัว
อ่า
ให้พิจารณามึงเอา
สามตัวเขาเจ้าถึกได้หลายล้านแล้วบ่เซียน
ข้าเจ้าข้าเจ้าถือคักเลยติ
สามตัวน่ะ
อืม
เขาก็ถึงถือร่างถือเรื่องร่างดีไหม
ถึกเป็นล้านก็เคยถึก
ทั้งหมดช่องถือถือเนี่ยเขา
สามงวดซ้อนก็เคยแม่
ไปเที่ยวว่าเขาจะเขาถือสลายเลยไปหาเจ้าเนี่ยเขาจะดังเนาะมาแล้ว
อ่า
ถามเจ้าเนี่ยบอกเขาได้มาแต่นะ
อืม
โอ้เขาเจ้า
อืม
เขาไปโทษความเลยจอกันตลอดเลย
เขาเจ้าเอาจนไม่แห้งแล้ว
ไว้ห่างแล้ว
อืม
ถึกจนไม่แห้งแล้วพี่น้องเขาเจ้าเลยโปรดผายมา
ค่ะ
รถตัวห้อง
อ่า โอ้เรียกเพิ่นกับเขาอีดีเนาะ
อืมรอนะคะสำหรับลับเกาหลีขาดปั้ด
อ่า อ่ารอแต่ว่าที่บ่ต้องรอก็คือ
เอา อ่า
สรุปโค้งสุดท้าย
สรุปโค้งสุดท้าย
อ่าเพิ่นอ่าสิฟันตัวใดอ่าสำหรับเซียนขาดปั้ดครับผมเนาะอย่าลืมอย่าลืม
เอา ค่ะ
มีทุกงวดเข้าทุกงวดมีให้เห็นทุกงวดครับผม
แตกสู้อ่ะพี่น้อง
อ่า
เฮาบ่มีตัววิ่งบ่นี่บ่มีตัววิ่งบ่
เอาวิ่งยังได้เรียกไง
วิ่งบ่
อันนั้นล่ะล่ะ
รัฐบาลไทยไม่ต้องวิ่ง
เรามีวิ่งนี่แหละเสียบ่ต้องเรียน
จับคู่เลย
ครับครูเอาคนคนเพิ่นก็อยากได้วิ่งเนาะ
อ่าเอาจังๆรวด
หืม
มีวิ่งนี่ล่ะ
ไม่ต้องวิ่งดอกพี่น้อง
เอาหาหนึ่งศูนย์
อืมใส่ไปรวด
มีหนึ่งมีหนึ่งได้ได้หนึ่งหนึ่ง
อืม
ได้หนึ่ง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 ได้
อืมอ่าวิ่งหนึ่งเอาวิ่งหนึ่งผู้ใดอยากแล่นจะได้บ่ต้องถาม
อันนี้คัดชุดเด็ดเราแม่นบ่นี่
เอาจังๆท่านละ
จังๆเลย
หาถึงศูนย์ซื้อเต็มเต็มทีรถ
ฮึ
หาหนึ่งศูนย์ซื้อเต็มตีนรถ
เต็มตีน
มันขึ้นฟันมาขาง่วงขึ้น
ฮึ
งอ
เจ้า
ขาง่วงมาขึ้น
ฝันว่าได้ขางัว
ฝันว่าได้ขา
ง่วงขึ้น
งัวนี่ตายบ่ป่านนี่
ว่าตาจะไปที่ขาเดี๋ยวว่าขา
กำลังว่าสิขา
กำลังสิขางัว
อันนี้ขาว่าเมื่อวานหนังมันแสบหน่อยไม่มีอย่าง
ปันปันพูดนี่บอกขึ้นว่าสิขางัวปัน
เอามาขากินนั่นแหละแต่ว่าพอดีหนังมันเอาไปห้องมันห้องให้เอาพอดีตาเดียวน้องคุยเมียมา
เออเพิ่นฝันว่าเพิ่นสิขางัว
โอ้ฝันว่า
ถือเรียกละถือเราเลยถือเราธรรมดา
สิ สิขางัวจะเอาหนังไปย่างตากแดด
อืมแต่ไหนกินคล้ายตัว
กี้แก้มเราโอ้เข้าหนาหนาวพอดี
อืมเนี่ยยืดเนี่ยอืม
โอ้ปานนั้นติ
เอาอีเดี๋ยวว่าไม่ได้แต่ว่าเส้นแบบขึ้น
หื โอ
มากบ่ดี
้ ฝันว่าได้ขาแล้วสิขาแล้วก็สิขา
บ่เอาไปเอามาขายถึงมันละสิขายแล้วล่ะท่านได้ขายซื้อจะไปขายงวดละเพิ่งบอกนะ
ตีเป็นตัวใดบันเจ้าแปลเป็นตัวใด
เดี๋ยวคิดว่ามันเร็วเขาต้องคิดว่านะคิดว่าความคิดมันหันขาว่า
คือว่าเลขเขาแล้ว
อืม
เลขที่ขึ้นไปนี่เขาแล้ว
ยี่ดอกเออ
เพราะว่าสิได้ขาเด้
ไม่ได้ว่าให้ได้กินเขาได้กินเนาะได้กิน
ได้ขา แล้วฝันว่าสิได้ขางัว
ไม่ได้กิน ไม่
โอ
พี่น้อง
ได้กินเนาะ
้เอาบานพี่น้องเอามาเบิ่งเลขบานนี่ความฝันเพิ่นกับฝันว่าได้ขาเนื้อขาหยังแล้ว
เออน่าจะอยู่จริงๆเกี่ยวกับเนื้อเห็นแดงจริงครึ่งบ่
ไม่ขายใหญ่เป็นตัวอยู่สูงมากอยู่จะมาขาย
โอ้เป็นตัว
โอ้เป็นโตอยู่กำลังว่าสิ
จะมาขาย
คิดว่าสิขา
ขา
เออ
อื
อ่า
มสิขางัวพอดี
ขายขายขายจะมาขายเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม อ่า
นี่สิอยู่แล้วพี่น้องนะสามตัวหางเดียวหาหนึ่งศูนย์พี่น้อง
ขายจะมาขายแล้ว
ห้าหนึ่งศูนย์
ฟังบ่ผิด แม่นฟังบ่ผิด
มันเป็นใหญ่เลยเป็นใหญ่เลยหารู้ได้เลยสามตัว
หึ
หาหนึ่งศูนย์หนึ่งสองไหม
ยังก่อ
หาหนึ่งศูนย์หาหนึ่งเก้าหาหนึ่งแปด
โอ้หามาใส่บ่
หาเส้นนะ
โอ้
ต้องเข้าใจรู้รู้เส้นที่
โอ้ หาหนึ่งศูนย์หาหนึ่งแปดหาหนึ่งเก้าซะบ่
อืมอืม
เอาคือหาหนึ่งข่อยว่าไม่ได้นั่นโอ้เลขเก้าหางขาด
เก้าเก้าตัวนี้
<laughs> หางหาย
เอา
เก้า
เอาเขียนไหมกันน่ะ
ชุดสามตัว
เออ
หน้าใหม่เลย
เออเขียนหน้าไหมแอดมินเตรียมกับงงเนาะโอ้โอ้
นะ ที่ไอ้นี่เพิ่นสิสับสน
สับสนเลยแอดมินกับสับสนคือกันโอ
ชุดสามตัว้ ยังบ่ทันได้หลุดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
อืม
เพิ่นจะเข้าประมาณสองตัวซับไปซับมา
เออเนาะ เด็กสามตัวเพิ่น
ต่อสามตัวแตกจังๆไม่แน่งวดนี้
อืมเพิ่นคัดสามตัวให้ไว้แท้ฟังเสียงรถอีแท็กไปก่อนพี่น้อง
อ่า เนาะ อืม
เรื่องง่ายดอก
เออ
ให้ให้
โอ้ไทยไทยให้ว่ะอืมเอาตามสบายบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทา
อืม
ขาดปั้ดนะแนวทางโค้งสุดท้าย
อ่า
เป็นสามตัวของเพื่อนพี่น้องห้าหนึ่งศูนย์แอดมินนึกว่ามันอ่าตัดหนึ่งศูนย์สามตัวแต่ว่าให้ตัดอยู่ในนั้นล่ะ
อ่า อ่า
ห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งเก้า
โอ
โอ้เป็นแบบนี้มาให้
้ สามตัว
สามตัว
สามชุดสามชุดหนึ่งสามชุดสามชุด
สามตัวสามชุด
ล่างเอาทำไมล่างทำไม
อ่าถ้าตัดสองตัวก็เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า
โอ้ ให้ล่างสิออกบนกับเรื่องของมันเด้อพี่น้องเพิ่นว่า
หนึ่งแปด
ให้บนออกล่างกะกะแล้วแต่
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแหละพี่น้อง
อันนี้ก็คือบนเนาะเห็นบ่
อืม
เอาเมื่อกี้ข่อยเมืองผิดซะนะ
โอ้อันนี้คือสามตัวบน
สามตัวบนแล้วที่ว่าบ่
สามตัวบน
อ่า
เห็น
มันคือหมูมันนี่คือหมูนี่คือหมูแต่สีศูนย์น่ะที่คือหมู
ค่ะ ฮะ
คือหมูแต่ศูนย์น่ะที่
เออ
โอ้เอาไม่ไม่แน่ด้วยเหรอเนาะ
อืมค่ะ
เพราะมันไอ้น้องนี่ไอ้น้องนี่ไอ้น้องเอาซิปเลยนี่ซิปมาเลย
ไอ้น้อง
อืม
เขามาขายเขามาซิปมาซิปนี่เขามา
ฮะ
เขามาซิปเขามา
มักส่วนตัวคือหนึ่งศูนย์
มันศูนย์ตัวเดียว
อ้าวหนึ่งศูนย์
เอามันจะมักแต่สั้นมันเลขอ่าบ่คือออกยาก
มันไอ้ไอ้น้องมันไอ้น้องมันเอาไอ้น้องนี่นะไอ้น้องไอ้น้องอืมศูนย์
โอ้ได้เนาะต้องมักหนึ่งศูนย์
โอ้มักหนึ่งศูนย์ว่าสั่นพี่น้อง
อ้าวหกศูนย์สองหกสองเจ็ดแค่นี้เห็นวะ
นั่นแหละ
ล่างเนี่ยจะมักตัวใดล่าง
เท่ากันมันเหลือเพราะมันมันสองมาสองหกสอง้เจ็ดทำมาศูนย์มาหกศูนย์นั่นแหละคือเขาที่เขาเด่นดังนี่ศูนย์มาล้างนี่ของเขา
โอ ศูนย์มาล่าง
นี่มาศูนย์มาล้างนี่
ฮะ
ศูนย์มาล้างนี่ของเขา
ศูนย์มาล่าง
ไอ้ที่เส้นที่มันดังๆเขามาบักนอนแน่น
อ่าอ่า
เขามาศูนย์มาล้างเขาเล่นมันจะซื้อ้
โอ
โอ
ศูนย์มาล้างเขามาศูนย์มา
เอา
้
ล้าง
สิมาล่างมาบนก็ได้
เขามาล้างศูนย์เขาน่ะ
ค่ะ
อืม
นะเอาพี่น้องนะเห็นว่าพี่น้องห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งเก้าอันนี้คือ
เราไปใส่
บน
ชุดสามตัวบน
คือใส่ใส่
ค่ะ
ตาขัดเดียว
สำหรับล่างกับว่าหลายหางดอกพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะหกศูนย์สองหกสองเจ็ด
อืม
เป็นว่าเด่นมัดสุดตัว
อ่า
บอกแม่ขันมันขันมันมาสองกับสองหกเจ็ดขันมาศูนย์กับหกศูนย์นั่นขนาดนี้ใช่ไหมอืม
อืม
คือสอง
อันนี้ก็
ขันมาสองกับสองหกสองเจ็ดนั่นขันมาศูนย์กับเครื่องหกศูนย์
โอ
ต่าง้
ถ้าสองจะมาก็สองหกสองเจ็ด
คือเท่าน่ะ
หรือก็หกศูนย์
สองหกเท่า
โอ้ถ้าสองมากก็คือจับ
สองหกเจ็ด
อืม
สองหกสองเจ็ดเลย
หกศูนย์มากับหกศูนย์
ค่ะ
ถ้าศูนย์มากก็คือเอาหกใส่ทันที
อืม
เป็นหกศูนย์
ค่ะ
อืม
โอ้พี่น้องเอ้ย
หกศูนย์สองหกสองเจ็ด
อันนี้คือชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะตัดไทยแล้วก็ที่แน่ๆก็คือเฮ็ดชุดนี้ออกมาคือฝันว่าจะได้คาเนื้อแล้ว
เจ้าหัวมาหา
จะเอาวัว มามามาซ้ำแล้วแล้วพี่น้องเนาะ
ไม่ได้ขาดหรอกให้มันขายอยู่
ถือว่าฝันดีแล้วว่าสันได้พี่น้องเด้อเตรียมอ่าทิกกี้หัวหนังแล้ว
อืม
จะได้กินแล้ว
เตรียมทิกกี้หัวหนังแล้วว่าสันได้
อืม
เสด็จก่อนเลยบ่
มาแต่ดอกเมียก่อนซื้อ
ว่านั่นแหละก็เลยหูเมียก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝันเอา
สิขายสิขายอยู่ดอกถ้าได้ขายซื้อ
ที่แน่ๆก็นี่แหละที่ชุดนี้เฮ็ดชุดนี้ออกมาเดี๋ยวฝันจังซี่เลย
อืม
ครับผมนี่คือ ชุดโค้งสุดท้ายสำหรับเซียนขาดปั้ดครับผมเนาะห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้าล่าง หกศูนย์ สองหก สองเจ็ดครับผมแล้วก็ลับเกาหลีขาดปั้ดครับผมให้มาด่วนโค้งสุดท้าย ตัวเดียวเม็ดเดียวแปดศูนย์ห้า อย่าลืมตัดด้วยพี่น้องเด้อศูนย์ห้าศูนย์แปดแล้วก็แปดห้าครับผม เอามาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ขอให้เฮงเฮงปังปังร่ำร่ำรวยรวยเป็นเศรษฐี ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องโชคหมานสุขูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสวัสดีครับ